ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำแนวทางการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมอบหมายให้จังหวัดและอำเภอดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ ในการบรรเทาความเดือดร้อนในทุกมิติให้กับประชาชนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และได้เน้นย้ำให้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้ารายครัวเรือน โดยนำข้อมูลครัวเรือนยากจนในระบบ ที พี แมป มาเป็นเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อความอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน ซึ่งอำเภอเวียงสามีเป้าหมายในการพัฒนาทั้งหมด สามพันห้าร้อยสอง ครัวเรือน และมีการสำรวจครัวเรือนตกหล่นอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน จากแนวทางการขับเคลื่อนดังกล่าว และนโยบายของนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน อำเภอเวียงสาได้ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การนำของนายพิพัฒน์เพชรพิพัฒน์ นายอำเภอเวียงสา โดยได้บูรณาการการทำงานผ่านกลไกการมีส่วนร่วมของเจ็ดภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยอำเภอเวียงสาได้มีโครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข โครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่ครัวเรือนยากจน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการสำรวจของทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการในพื้นที่ พบว่ามีครัวเรือนที่ต้องดำเนินการให้ความช่วยเหลือ และอำเภอเวียงสาได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในทุกมิติดังนี้ มิติทางด้านสุขภาพ จำนวนกว่า ห้าร้อยห้า ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาไม่ได้ออกกำลังกาย และมีการใช้ยาบำบัดอาการเจ็บป่วยที่ไม่เหมาะสม โดยมีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงสา โรงพยาบาลอำเภอเวียงสา พร้อมด้วยรพสตทุกแห่ง อสมในพื้นที่ ได้ดำเนินการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และส่งเสริมการออกกำลังกาย การให้ความรู้เรื่องการใช้ยาที่ถูกต้อง มิติทางด้านการศึกษา จำนวนกว่า หกร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาคนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี อ่านหนังสือไม่ออก แก้ไขโดยการส่งเสริมการเรียนในระบบกศน และฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น มิติทางด้านรายได้ จำนวนกว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ส่วนใหญ่เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประสบปัญหาผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่มีอาชีพและรายได้ อีกทั้งบางครัวเรือนร่างกายยังไม่สามารถอำนวยต่อการประกอบอาชีพ ให้ความช่วยเหลือโดยการมอบถุงยังชีพ การมอบของสงเคราะห์ การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน สำหรับครัวเรือนที่ประสบปัญหา คนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีไม่มีอาชีพและรายได้ แก้ไขโดยการส่งเสริมการฝึกอาชีพระยะสั้นจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงสา ศูนย์กศน.อำเภอเวียงสา สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา เป็นต้น มิติทางด้านความเป็นอยู่ จำนวนกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาจัดครัวเรือนไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย และน้ำดื่มน้ำใช้ไม่เพียงพอ แก้ไขโดยทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการ ลงพื้นที่ให้คำแนะนำในการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านเรือน และแนะนำการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะ และส่งเสริมการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ สำหรับครัวเรือนที่ประสบปัญหามิติทางด้านความเป็นอยู่ และไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย อำเภอเวียงสาได้มีโครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข โครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างความมั่นคงทางอาหาร แก่ครัวเรือนยากจนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย และส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการบูรณาการการให้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน ซึ่งโครงการดังกล่าวมีกิจกรรมดังนี้ การติดตามเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ การมอบถุงยังชีพ การซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย การตรวจสุขภาพเบื้องต้น และการมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากการดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเวียงสา ทุกครัวเรือนเป้าหมายได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหา อำเภอเวียงสา โดยทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการ ได้ดำเนินการติดตามครัวเรือนเยี่ยมเยียนครัวเรือนทุกครัวเรือนตามเป้าหมายใน ที พี แมป แล้วจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนที่ประสบปัญหาไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย อำเภอเวียงสาได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย ให้กับครัวเรือนเป้าหมายใน ที พี แมป และครัวเรือนตกหล่นไปกว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือน สำหรับครัวเรือนยากจนที่ประสบปัญหาไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย และยังไม่ได้รับความช่วยเหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น อำเภอเวียงสาดำเนินการให้ความช่วยเหลือ และดำเนินการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป